นอนมาเลยฮะเป็นไปได้สูงทีเดียวนะครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 4 เดือนข้างหน้าซึ่งเป็น high season นักท่องเที่ยวประเทศต่างประเทศจะเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยแตะ 10 ล้านคนนั่นคือเท่าไหร่ฮะ1 ใน 4 ของการฟื้นตัวของท่องเที่ยวในประเทศไทยปีนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ ระยะเวลา 7 ถึงประมาณ 8 เดือนเศษที่เศรษฐกิจประเทศไทยนั้นหวังพึ่งเกี่ยวกับเรื่องของท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาให้ได้มากที่สุดนาทีนี้เขาบอกไม่กลัวนะฮะขอให้เข้ามาเยอะๆล้นมันจะเป็น happy problem หรือเป็นปัญหาที่มีความสุขนะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้คนจะกลับมาทำงานยังน้อยอยู่การเปิดของธุรกิจภาคการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็ยังอาจจะไม่กลับมาเต็ม 100% แบรนด์ขนาดใหญ่ๆเครือเชนขนาดใหญ่ๆนั้นก็คงจะเปิดกันเต็มที่นะฮะแต่ก็ยังเจอปัญหาอย่างเช่นคนให้บริการน้อยนะก็ต้องเอาคนไม่มีประสบการณ์มาช่วยกันบริหารเอาแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เองเนี่ยก็ทำให้หลายคนหมายมั่นปั้นมือครับว่าปลดล็อกสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างและถึง1 ตุลาคมเนี่ยนะฮะหมายมั่นปั้นมือว่ารัฐบาลไทยเนี่ยจะยกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉินหมดเลย และนั่นที่จะเป็นเขาเรียกว่าโดสที่ 2 ที่จะอัดฉีดให้กับวงการการท่องเที่ยวประเทศไทยก็เลยประเมินครับว่าปีนี้จะได้เห็น 10 ล้านคนหลังจากที่ต้นปีเนี่ยขยับเป้าไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็มาขยับเป้าอีกประมาณช่วงกลางปีจาก 7.6 ล้านจะเป็น 10 ล้านคนให้ได้เรื่องนี้คุณยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับแกก็จับตัวเลขอยู่ตลอดเวลานะฮะว่าเอ๊ะทำยังไงจะให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเข้าสู่เมืองไทยแล้วไม่พอเข้ามาแล้วอยู่กันนานๆแล้วไม่พออยู่นานๆแล้วพยายามหาสิ่งจูงใจแรงกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยจ่ายต่อทริปต่อวันต่อคืนและต่อช่วงระยะเวลาการอยู่ในเมืองไทยเนี่ยให้ได้นานที่สุดและตัวเลขขึ้นมาพร้อมๆกันคือไม่ได้หมายความว่าจะเน้นแค่ตัวจำนวนหัวหรือว่าจำนวนของกำลังซื้อเท่านั้นเองนะครับแต่จะให้มีการฟื้นตัวเนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้นต่อไปนั้นถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่ผมบอกไปแล้วว่าปีนี้ท่องเที่ยวจะฟื้นด้วยปัจจัยอะไรกันบ้างอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคือเลิกข้อจำกัด เลิก เอกสารเลิกขั้นตอนอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ซึ่งขณะนี้ภาวะของโควิด -19 เนี่ยยังคงมีระบาดอยู่ฮะแม้ว่าการควบคุมจะดีได้ในระดับหนึ่งขึ้นมาก็ตามนี่คือประเด็นแรกประเด็นที่ 2 ก็คือนอกจากจะลดข้อจำกัดอะไรต่างๆแล้วเนี่ยวีซ่าต่างๆที่เข้ามาต้องให้เขาอยู่ได้นานขึ้นไม่จำเป็นต้องไปต่อให้เกิดค่าใช้จ่ายหรือว่ากลายเป็นเรื่องที่เรียกว่าหงุดหงิดกวนหัวใจคือจะมาเที่ยวทั้งทีขออยู่นานๆได้ไหมไม่ต้องยุ่งเรื่องเอกสารก็กลายเป็นว่าหลังจากที่คณะรัฐมนตรีนะก็อนุมัติให้เรียบร้อยว่าเมื่อมีวีซ่าแล้วอยู่ในไทยเนี่ยนะฮะปกติ 30 วันเติมอีก 15 กลายเป็น 45 วันแล้ววีซ่าประเภทที่ 2 คือวีซ่าหน้าด่านไม่ว่าคุณจะมาถึงหน้าด่านชายแดนพรมแดนหน้าด่านท่าเทียบเรือหรือหน้าด่านที่ท่าอากาศยานสนามบินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเรียกว่าวีซ่า on arrival หรือ VOA ก็ขยายช่วงเวลาของ BOA ขึ้นไปนะครับจากไม่เกิน 15 วันก็เป็นไม่เกิน 30 วันเอาให้อีกเท่าหนึ่งเข้าไปเลยนะครับสิ่งสำคัญต่อมาก็คือว่าภาวะของเศรษฐกิจและก็อัตราแลกเปลี่ยนซึ่งมันจะเอื้อให้กับนักเดินทางต่างประเทศเนี่ยนะครับคิดสารตะเช่นค่าตั๋วหายากไหมค่าตั๋วเดินทางมาไทยแพงไหมต่อมาด้วย budget งบประมาณในการจะจัดมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนะฮะเมื่อเทียบระหว่างช่วงนี้บาทต่อดอลลาร์สหรัฐแต่ช่วงที่ผ่านมา2สัปดาห์นี้บาทแข็งค่านะฮะแต่วันนี้หลุด36ไปแล้วแล้วมันจะเป็นอาการอย่างนี้ก่อนถึงการประชุมแบงก์ชาติสหรัฐใน 20-21 กันยายนเอื้อให้เขาที่จะจัด budget งบประมาณเนี่ยมาอยู่กันแบบประเภท45 วันได้เต็มๆกันหรือเปล่านี่เป็นปัจจัยข้อที่2นะครับตัวตามต่อมาก็คือเรื่องของยานพาหนะ ในที่เราพูดถึงเรื่องของสายการบินนั่นเองนะครับคือในส่วนของเอกชนเนี่ยนะฮะสายการบินเขาก็พยายามจะกลับมาบินให้ได้เร็วมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ด้วยการกลับไปเปิดในเส้นทางบินเดิมและพยายามที่จะขนคนเดินทางออกมาให้ได้มากที่สุดเข้าสู่เมืองไทยนี่นะครับผลปรากฏว่าและทำไมถึงมั่นใจว่าปีนี้เนี่ย10 ล้านมาแน่ตามเป้าว่าถ้าเป็นไปได้ว่า10 ล้านคนต่างชาติเข้าไทยนั่นคือ1ใน4ของการฟื้นตัวจากภาคการท่องเที่ยวของเมืองไทยก่อนโควิด -19 เพราะก่อนโควิด -19 นี่นะฮะเรามีนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศประมาณเฉียด40 ล้านคน ถ้าปีนี้ได้10 ล้านเห็นไหมฮะก็แสดงว่าเราได้1ใน4และจะไปหวังต่อปีหน้าขออีกประมาณ30 ล้านสะสมก็จะแตะ40 ล้านและไม่รู้ว่าเราจะฟื้นได้ไหมในปีหน้า 2023 แต่ว่าตามที่บรรดา คนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวระดับโลกหรือว่าสถาบันทางด้านเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเขาประเมินการฟื้นตัวเศรษฐกิจท่องเที่ยวในอาเซียนและก็เมืองไทยเนี่ยอย่างน้อยต้องมี 2024 แต่นั่นจะเร็วกว่าเดิมหรือเปล่านั่นเป็นเรื่องที่น่าท้าทายนะครับแล้วมาดูกันสิครับว่าเนี่ยตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคมอันนี้เขาประเมินจากช่วงนี้เลยนะกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเอาว่ากันตรงนี้เลยเนี่ยนะฮะการเดินทางของท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วแน่นอนครับถ้าไปเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันฐานต่ำเพราะว่าช่วง7เดือนสุดท้ายปีที่แล้วมันแทบจะไม่มีใครเข้ามาและข้อจำกัดก็ยังเยอะแยะปรากฏว่ากรกฎาคมถึงธันวาคมปีนี้เนี่ยนะฮะเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีนักท่องเที่ยวตอนนี้เข้ามาต่างชาตินะ 7.5 ล้านคน 7.5 ล้านคนแล้วนะครับทีนี้ 7.5 ล้านคนเพิ่มขึ้น 1,840% ผมบอกไปแล้วอย่าไปตกใจกลัวว่าโอ้โหพุ่งก้าวกระโดดตั้ง 1,800 เพราะปีที่แล้วมันฐานต่ำนะฮะทีนี้ไอ้ 7.5 ล้านคนเนี่ยตอนนี้ทำเงินในประเทศไทยเท่าไหร่แล้วประมาณ 4 แสนล้านบาทเสร็จรายได้ก็ขึ้นมา 1,113% เมื่อเทียบกับรายได้ช่วงเดียวกันในปีที่แล้วซึ่งปีที่แล้วรายได้ก็ต่ำฮะเพราะนักท่องเที่ยวไม่ได้เข้ามาเลยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดพอ 7.5 ล้านคนตอนนี้ใครเที่ยวเยอะที่สุด ชาวอาเซียนเที่ยวประเทศไทยเยอะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวอาเซียนเนี่ยนะครับเข้ามา 3.13 ล้านคน เพิ่มเท่าไหร่รู้ไหมฮะ 11,074% แล้วทัวร์อาเซียนเนี่ยนะครับเข้าไทยเนี่ยทำเงิน 7 เดือนแรกตอนนี้ 1.14 แสนล้านบาทเพิ่มขึ้น 1,256% เพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักชัด อย่าไปหวังพึ่งจีนหรืออินเดียเลยครับขณะนี้หรืออย่าไปหวังพึ่งนักเดินทางกระเป๋าหนักคือเห็นชัดครับพอเปิดประเทศปั๊บการเดินทางที่ใช้ระยะใกล้ประหยัดค่าใช้จ่ายและก็ยังคงเป็นสิ่งที่เอื้อให้การเดินทางง่ายที่สุดในภูมิภาคอาเซียนก็จะอยู่กลุ่มนี้เพราะฉะนั้นกรกฎาคมถึงธันวาคมนะฮะมีการประเมินว่าตอนนี้อาเซียนจะมาเป็นอันดับหนึ่งทีนี้กลุ่มที่2ก็คือท่องเที่ยวชาวยุโรปนะครับ 1.5 ล้านคนอันนี้เพิ่ม 580% แล้วก็ชาวยุโรปก็ทำเงินให้ 1.19 แสนล้านเพิ่ม 462% เอเชียใต้ที่บอกว่าตอนนี้มากันเยอะแยะอย่างเช่นอินเดียศรีลังกาปากีสถานปรากฏว่าหล่นมาเป็นอันดับ3นักท่องเที่ยวจากเอเชียใต้เนี่ย 9.8 แสน9 คนนี่ไม่ถึง1ล้านคนเลยนะฮะก็เพิ่มขึ้นมา 8,600 กว่าเปอร์เซ็นต์นะนี่เพิ่มกว่ายุโรปด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าในแง่จำนวนหัวตอนนี้มาเป็นอันดับ3แล้วก็ทำรายได้ได้ประมาณ 4.9 หมื่นล้านบาทเพิ่ม 6,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับและกลุ่มที่4ก็คือนักท่องเที่ยวจากเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะอันนี้ก็คงจะหมายถึงค่อนขึ้นไปทางด้านของจีนนะครับมีอยู่ 830,000 คนเพิ่มขึ้น 2,400% และทำรายได้ 4.2 หมื่นล้านบาทเพิ่มขึ้น 1,853% นี่คือ 4-5 กลุ่มใหญ่ พี่เป็นนักท่องเที่ยวที่ตอนนี้ขาใหญ่ที่สุดในปีนี้ปีที่กำลังฟื้นตัวนะครับแล้วที่อื่นมีไหมมีฮะ เช่นตะวันออกกลางนี่มา 4.4 แสน 4.49 แสนคนเพิ่มขึ้น 1,500% แล้วก็สร้างเม็ดเงินให้ประมาณ 3.98 หมื่นล้านบาทเพิ่มขึ้น 1,300% อเมริกันมาไทยไหมนะครับก็มาอยู่แต่ว่าน้อยฮะ 257,000 คนเพิ่ม 531% แล้วก็ใส่เงินเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย 1.91 หมื่นล้านบาทเพิ่ม 417% นะครับโอเชียเนียก็มีนะครับมาจากทางของนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียเนี่ยก็ประมาณ 200,000 กว่าคนนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 2,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ทำรายได้ขึ้นมา 1.84 หมื่นล้านบาทเพิ่ม 2,000% นะครับแล้วก็ดูที่จะมาสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับก็คือนักท่องเที่ยวจากทวีปแอฟริกานะครับ 27,500 คนเพิ่มพันกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นเห็น 7 เดือนแรก จำนวนนักท่องเที่ยวหัวเนี่ยเพิ่มขึ้น 1,840 เพราะฉะนั้นถ้าบวกไปอีกจากนี้เป็นต้นไปอีก 3-4 เดือนก็เลยเกิดความมั่นใจว่าน่าจะทำให้นะฮะตัวเลขท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านคน และนั่นก็หมายความว่าปีนี้ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยนั้นกำลังฟื้นตัวขึ้นมาโดยใช้เวลาถึงประมาณเกือบ3 ปีเพียง1 ใน 4 ส่วนเท่านั้นเองนะครับเพราะอะไร 63 ถูกไหมครับเกิดโควิด 64 ปีพีคสุดๆ 65 เพิ่งมาจะผ่อนคลายควบคุมกันได้นะครับในขณะที่โควิด -19 ซึ่งก็คือในปี 2500 เท่าไหร่ครับ 62 ตอนปลายเดือนตอนนั้นเนี่ยปลายปีตอนนั้นเนี่ยเรามีประมาณเกือบ 40 ล้าน ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่ากว่าจะใช้เวลาเพียงให้นักท่องเที่ยวกลับมา1 ใน 4 ก่อนโควิดใช้เวลาถึง 3 ปีเศษ เป็นเรื่องที่เหนื่อยเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องที่ใช้พลังอย่างมากๆเป็นเรื่องที่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่บอกว่าจะอ้าแขนรับหมดเพราะต้องอยู่ที่ต่างประเทศด้วยว่าเขากล้าจะเดินทางสถานการณ์การควบคุมโรคเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ก็แน่นอนนะครับผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาก็ยังมองนะครับว่าถามว่าไอ้ปัจจัยที่ทำให้เราจะไม่ถึงดวงดาว10 ล้านคนมีไหมมันก็พอมีนะฮะอย่างเช่น สถานการณ์เศรษฐกิจโลกเกิดถดถอยในความเป็นจริงขึ้นมาแล้วยุ่งนะฮะ2การขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนกระทบต่ออะไรครับเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายซึ่งจะไปกระทบกับอัตราแลกเปลี่ยนในการที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยสิ่งที่ต่อไปอย่างเช่นโรคบางโรคเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเฉพาะกลุ่มก็เถอะหรือว่ามันกำลังมีการระบาดแค่เฉพาะในกลุ่มก้อนก็เถอะอย่างเช่นโรคฝีดาษลิงเนี่ยนะฮะก็น่าจับตามองเพราะว่าโรคฝีดาษลิงนั้นขณะนี้มันระบาดและสะพัดอยู่ในกลุ่มประเทศของยุโรปและอเมริกาเหนือซึ่งก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวยิ่งยุโรปเนี่ยเป็นกลุ่มที่3ณขณะนี้ยิ่งอเมริกาเนี่ยเป็นกลุ่มที่4ในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญนะครับและที่สำคัญก็คือว่าไอ้ความขัดแย้งของภูมิภาค ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เห็นกันมาละสงครามยูเครนกับรัสเซียเสร็จแล้วก็มาต่ออะไรฮะจีนไต้หวันกับอเมริกากับการเยือนไต้หวันของนางแนนซี่เปโลซีแล้วยังไม่รู้อีกครับว่าเดี๋ยวมันจะมีความขัดแย้งทางภูมิยุทธศาสตร์หรือภูมิรัฐศาสตร์ซีกไหนของโลกเกิดขึ้นมาอีกหรือไอ้ที่กำลังเป็นอยู่มันจะเลื้อรังหรือทวีความรุนแรงขึ้นอีกหรือเปล่าทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่จะกระทบการท่องเที่ยวในบ้านเราทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยฮะให้ทุกฝ่ายนั้นมองเลยครับว่าท่องเที่ยว เป็นตัวที่ทำให้เครื่องจักรเศรษฐกิจไทยนั้นฟื้นได้ช้าเร็วก็มีส่วนสำคัญเพราะว่าทั้งอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนั้นคิดเป็น 20% ของ GDP ประเทศไทยนะครับแต่ว่าการจะฟื้นกลับเข้ามาเหมือนก่อนที่โควิดสมบูรณ์แบบเนี่ยนะครับ ใช้เวลาจริงฮะและดีไม่ดีปีหน้าอาจจะยังไม่เห็นชัดซะด้วยซ้ำไปนะต้องรอดูนะฮะถึงได้ถามท่านผู้ชมเลยครับว่า ท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจปีนี้ 2565 เนี่ยดีกว่าหรือแย่กว่า 2 ปีที่ผ่านมาส่งเข้ามานะครับถ้าคิดว่าดีกว่าก็พิมพ์ดีกว่าฮะถ้าคิดว่าแย่กว่าก็พิมพ์แย่กว่ามาเลยนะฮะนี่เป็นคำถามอยากถามท่านผู้ชมครับนะฮะแล้วก็อยากรู้ครับว่าท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไร เศรษฐกิจปีเสือ 65 นี่นะฮะท่านผู้ชมคิดว่าดีกว่าหรือแย่กว่า 2 ปีที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าแต่ละท่านนั้นที่ส่งเข้ามาในเบื้องต้นเนี่ยคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ